ทึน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 อุ้ยแรงอยู่นะเนี่ย เชี่ยแรงเอาจริงแรงมากชิบหายแล้วกู ถอยก่อน <laughs> ว่าแรงมากเลยคอนกู ชิบหายเอ้ย อะไรน้องอะไรเป็นไร <laughs> เป็นไรก่อนลูก อืม ไต่ตัว ไต่ตัวมึงให้เรียบร้อยมึง เรียบร้อยมึงมานี่อันนี้โทโร่อันนี้ อันนี้อันนี้สัตว์เอือเรียบร้อยโอ้โหโดนมันฆ่าเรียบร้อย โอเคครับผมโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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 ไปหน้าด้าน จะโอเคไปมั่วโอเค มาวันนี้เรามาเล่นเกม อาร์ วี กับโอ้โหสัตว์เลยจริงด้วย <laughs> จริงด้วย อ่าอะไรวะเนี่ย คือเกมเนี้ยผมหยิบ Omen มาเพราะว่าแน่นอนฮะ เราเป็นการแบบ off เปิดก่อนไงเราต้องตัวที่กลางๆไว้ก่อนไง เช่นเอ่อหยิบมาจ้าอะไรเงี้ยไบรอนเออไบรอนก็ตัวกลางนะมาก่อน ซึ่งผมไม่อยากจะรู้ว่าโทโร่มัน offlane ได้ปะ <laughs> โทโร่มัน offlane ได้ปะเฮ้ยกูเทื่องเลย คือแบบมันหยิบโทโร่มา offlane นะทุกคน กูกูต้องคิดไงวะเนี่ย คือโทโร่มันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วอ่ะ โหดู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 ความดื้อมันโห แต่มันก็เล่นได้ไหมผมบอกให้ว่าถ้ากดนานๆอ่ะโทโร่เล่นได้อยู่ช่วงต้น หนึ่งมันแม่งโคตรถึกใช่ แต่มันมีฮิวเลือดด้วยเออ เป็นอะไรที่บ้าที่สุดแล้วเท่าที่ผมเคยเจอ เฮ้ยแล้ว เฮ้ย เอาฟาร์มคลิปยังเหรอเพื่อน <laughs> แต่โทโร่ offlane ไม่ใช่โทโร่หรอกไอ้ sup ที่มา offlane อะถ้าไม่มี skill แคร์ creep น่ะมันจะยากมากนวล คือมันยากจริงๆนะเนี่ยเห็นไหม creep ตัวหนึ่งยังยังไม่ตายเลยทุกคน มันจะสู้มันยังไง เอาไหมล่ะลูกเล่นไหมล่ะ ก็มาดิ อืมเนี่ย คือแบบ sup offlane อ่ะกูอยากรู้จริงว่ามึงจะโยนหรือเปล่าจะรอดูอ่ะจะรอดูคนโยนหรือเปล่า เราก็รออ๋อเนี่ยแค่เนี้ย มันก็ทำได้แค่นั้นโทโร่นู่นนะซึ่งเราก็อย่าไปหากวนมันมากเท่าไหร่เราพยายามฟาร์มเติมเลนก็พอฮะ ไปเถอะวัด <laughs> มึงอย่าไปตีกับโทโร่เปลืองนะเปลือง เปลือง skill เชี่ยๆบอกให้ เป็นอะไรที่โคตรเปลืองอันนี้ไปเรื่อยเลย เนี่ย sup ที่ดีเราควรไปเติมเลนเรียบร้อยเห็นไหม ป่ามันตัวอะไรไม่ทราบล่ะ ตัวอะไรวะป่าเซลฟิตป่า เดี๋ยวเราไปจับเซลฟิตก่อน สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ทำอะไรน้อง ทำอะไรน้องให้ อะไรน้องอะไรน้องอะไรน้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยแค่เนี้ย คือเราไปเติมเลนไหนง่ายๆซึ่งโทโร่มันเพิ่งเคลียร์ creep เสร็จคิดเอา เขา fight กันจบแล้วเนี่ยแล้วมันเพิ่งมา ซึ่งผมอาจจะเสียคลิปก็ได้ ซึ่งเราไม่ว่ากัน เพราะว่าเราได้ไฟได้มังกรอะไรต่างๆนะ เนี่ยข้อเสีย แล้วผมบอกให้เลยว่าโทโร่ถ้ามึงไม่อันนั้นจริงๆอ่ะ คือมันซ้ำยากอ่ะ เออ ไม่ซ้ำหรอก ฆ่ายากนวลเออ ฆ่า ฆ่าตัวตัวยากจริง เนี่ย <laughs> มึงก็ได้แค่ เอ็กซ์ คิว อ่ะเพื่อน เดี๋ยวถ้าเรายิ่ง late game มีฟ้าเนี่ยทารอน แล้วก็ไอ้นุกกระจิบเราอ่ะตีแรงขึ้นอ่ะ แล้วก็โคตรเก่งเลย อือฮึ อืม แปลกแฮะโร่นกันเวทนี่หว่า อือฮึฮึ ทึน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 อุ้ยแรงอยู่นะเนี่ย เชี่ยแรงเอาจริง แรงมาก ชิบหายแล้วกู ถอยก่อน <laughs> ว่าแรงมากแรงแรงแรง ถอยก่อนถอยก่อนค่อยว่ากันค่อยว่ากัน โหมันก็แรงแล้วเนี่ย ตัวนี้ โอเคมา <laughs> โทโร่ไม่ก็ยังคุยกับมาหลอดอยู่เนาะ อ๋อ และข้อดีการเล่นไอ้อะไรนะลืมละ การหยิบโทโร่มา off คือมันมีแทงเยอะเว้ยแค่นั้นนะ นั่นแหละข้อดีที่กูหาได้ตอนนี้ อย่างอื่นไม่มี เรียบร้อย โอ้โห โอ้โห บัตกูไหล โอ้ตานี้ ตานี้มีแต่วิจารณ์ฮะ skill ปากล้วนๆ ไม่มี skill play อะไรกู โอ้โห จริงๆ โอ้ชัดดาว ทึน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  มึงยังเอาเนาะเพื่อนเอ้ย ตีตีไป ตีไป ตึ๊ดตึ๊ดตรึนตึ๊ดตึ๊ดตรึน ตึ๊ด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 ตีไปตีไปฟาร์มของเราไป อะไรน้อง พี่เวลเก้านะน้องบอกให้ อย่าหาทำนะคนเวลเก้าเนี่ย อย่ามาหาเล่น อ้าวอ้าวอ้าวดอก อ้าวแล้วเลนล่างไงมึง อืมมึงนะมึงอย่าให้กูนะ อะไรน้องเป็นไรลูก <laughs> ครึ่งหลอดนะจ๊ะ ครึ่งหลอดนะจ๊ะลูกอืม อะไรวะนะ เรียบร้อย <laughs> แค่นั้นอ่ะตัวแม่ง อืม รอก่อนฮะรอก่อน โอ้มาหลอดเข้ากลางวง กลางวงเท้าอ่ะมีคนบอก เซสึนามิโอ้โหหายฮะ อืมอยากได้ซะเหลือเกิน ตียังโอเคคลิปเข้า ตีไปก่อนนะชิวๆ อะไรมึงอ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยนะจ๊ะเรียบร้อยมึง เอาดีเอาดีเอาดีมึงได้เท่านั้นแหละเพื่อนเลยมานี่มานี่โอ้โหผิดก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหนิดเดียวไม่เอ้ยอีรอเลีย โอ้โหเรียบร้อยมึงโรลิคอนโรลิคอนกดแขน เรียบร้อยโรลิคอนกู ชิบหายเอ้ย อะไรน้องอะไรเป็นไร <laughs> เป็นไรก่อนลูก ลูกเป็นไร ยิงไปเพื่อน อืมนิดเดียวเสียดาย ไปไปถอยเพื่อนถอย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  อย่าเหยียบนามึงโทโร่ <laughs> โทโร่ออฟอย่าหาทำ อืม ตึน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  อืมโอ้โหโคตรแรง ก็มันไม่แตกหรือบักวะ อืม เตะตัว เตะตัวมึงให้เรียบร้อยมึง เรียบร้อยมึงมานี่มานี่โทโร่มานี่ มานี่มานี่สัตว์เอือเรียบร้อยโอ้โหโดนมันฆ่าเรียบร้อย ฆ่าก็เท่านั้นเกมนี้กูไม่ทำอะไรเลยทุกคน เกมนี้คือแย่มากมันคือแบบ ทีม ทีมเราเอาหมดแล้วอะเกมเนี้ย มีแต่ skill ปากนั่นเออ กล้าพูดเลยว่าเกมนี้เขามีแต่ skill ปากนะวิจารณ์ไปมั่วพูดไปมั่ว <laughs> ด่าไปมั่ว แต่ skill อ่าเดี๋ยวพูดพูดข้อดีโทโร่ก่อนดีกว่า <laughs> คุยทั้งคลิปอ่ะให้ไม่มีเลย แต่ skill ปากเนี้ยจบเลย <laughs> เซลฟี่ยังบอกเลยว่าจบเลย ให้เขาหันโทโร่ off คืออ่าเดี๋ยวพูดข้อดีก่อนแล้วกัน คือโทโร่ off มันเล่นได้ไหมผมบอกให้เลยว่าต้นเกมอะไรผมชนกับโทโร่อ่ะมันสู้เราไหวเลยนะขนาด Omen นี่เนี่ยมันยังสู้ไหว แต่ถ้า late game มามันยังไหวไหมถ้ามันเป็นตัวเปิดให้ทีมอ่ะคือโทโร่มันมี ulti ที่แบบทุบจังหวะให้เพื่อนได้นะเออ อันนั้นถือว่าดีฮะดีแถมถ้าเกมมันกลางๆหรือไม่ว่าเกมนำเนี่ยโทโร่มันจะถึกมากเลยทุกคน อืม จึงทำให้ว่า ถ้าเรื่องหนึ่งหนึ่งหรือไม่ก็ดันเลนอะโทโร่โคตรง่อยให้โทโร่ offlane โคตรง่อยอะถ้าดันเลน มันฆ่า creep ไม่ตายตัวเคลียร์เลนก็ไม่ได้ยากฮะยากเคลียร์เลนยากแต่ถ้าด้าน teamfight อย่างเงี้ยอันนี้ยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยใช่ด้าน teamfight ด้านตัวแท้งอะไรเงี้ย อันนี้บอกให้ว่า offlane ก็ควรหยิบมานะถ้าไม่มีตัวแท้ง แต่ถ้าเรื่องการเคลียร์ creep ก็ต้องพึ่งเพื่อนอะง่ายๆโทโร่ตัวเดียวเคลียร์ creep ยากมากยิ่ง late game creep แม่ง โหดกว่าฮีโร่บางตัวอีก <laughs> เออโอ้เกมนี้ก็นั่นแหละทุกคน ชิวๆเรียบร้อยกูน่าจะอันดับโลเอาไม่โลเฉยอะไรวะเนี่ย